ตรงไหนที่แบบว่าเสียวสุดในชีวิต
เสียวสุดในชีวิตเหรอ
อืม
ตรงนี้ดิ
ตรงตรงไหนจบ
<laughs> ตรงนี้ <laughs> ผมอะผมต้องชอบตะแคงข้างครับ
เลขมงคลเนี่ยเขารอถามว่าเลขมงคล
โอ้ผมไม่ได้ขี้โม้นะจริงๆผมก็บอกตรงครับก็ห้าสิบแปดอะไรเงี้ยครับถ้าใส่ถุงยางก็เป็นแบบว่าห้าสิบแปดครับแบบ
มีไหมเจอกันแบบไม่ต้องคุยสบตาปั๊บพาไปซ้ำเลยอย่างเงี้ยทำยังไง
เจอหิวโหยอะนะเราก็หันหันไปมองนี่แหละแต่ถ้าเกิดมีใครแบบว่าสบตาหน่อย
ต้องสบตาแล้วผลักเข้าห้องเลย
กินน้ำห้องเราไหม
ชวนไปกินน้ำ
<laughs> ใช่นะชอบตบหน้า
ไม่ได้บีบหรอกแต่จับจับคออะไรอย่างงี้ป่ะ
เออชอบแกล้งแบบว่า
ไม่น่าแกล้งนะพี่ว่าเขาไม่น่าแกล้งอารมณ์นั้นอะ
แทงลึกอะ แทงลึกแทงลึกแทงทีอะไรเงี้ย สวัสดีครับชื่อปั๊บนะครับปฏิหารย์ เพ็งสุขนะครับ
อยากบอกอะไรเต็มที่เลย
ไม่มีอะไรจะบอกอะพี่ถาม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้จะสามสิบแล้วครับ
ชอบกินชอบกินอาหารชอบกินอะไร
อะไร ชอบกินลาบปลาดุกครับชอบกินผัดไทยอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆ
เออของหวานละของหวาน
ของหวานเหรอของหวานผมชอบไม่ค่อยกินของหวาน <laughs> ก็ไม่ค่อยกินครับไม่ค่อยชอบไม่ไม่โกหกไม่ดีแต่ว่าไม่ค่อยกินของหวานนะ
คนล่ะคนคนคนกินไหม
กินอยู่แล้ว
กิน <laughs> กินแบบไหนกินแบบไหน
ต้องกินของเค็ม <laughs> เดี๋ยว
ไม่สิเอาแบบว่าแนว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 อ่ะเออเออ
ชอบอะครับ ชอบคนน่ารักอะชอบน่ารักอึมๆหน่อยก็ดีนะจริงๆ
อืมหน่อยก็ดี
ใช่ชอบคนแบบมีสะโพกมีอะไรอย่างเงี้ย
มีสะโพกมีอก
อืมอยากชอบตบตูดอะเออ <laughs> ชอบชอบชอบคนมีสัดมีส่วนอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเขา เออ แล้วคนมีสัดมีส่วน
น่ารักน่ารัก
ตรงไหนที่แบบว่าเสียวสุดในชีวิต
เสียวสุดในชีวิตเหรอ
อืม
ตรงนี้ดิ
ตรงตรงไหนจบ
<laughs> ตรงนี้
ท่าท่าไหนคือท่าแบบ
<laughs> ครับ
signature ประจำตัวเราเลย
ผมอะผมต้องชอบตะแคงข้างครับหมายถึง ท่าเลยแหละ
มีสาธิตด้วยไหม
หมายถึงว่าตะแคงชอบตะแคงข้างจริงๆชอบ doggy แต่ไม่ค่อยมีใครให้ทำครับ <laughs> เขาบอกมันฉุก <laughs> ใช่ครับ
เอาทำไมอ่ะ มันจุกเกิน เลขมงคลเนี่ยเขารอถามว่าเลขมงคล
โอ้ผมไม่ได้ขี้โม้นะจริงๆผมก็บอกตรงครับก็ห้าสิบแปดอะไรเงี้ยครับถ้าใส่ถุงยางก็เป็นแบบว่าห้าสิบแปดครับ
นี่ถามลึกกว่าที่ไปถามตรงนู้นไหมเนี่ยฮะ
<laughs> แต่ห้าสิบหกก็ใส่ได้แต่ว่ามันอาจจะยาวไม่ถึงอะไรเงี้ยครับจริงๆใส่ห้าสิบแปดสบายดีครับ <laughs> เดี๋ยว
ไทยญี่ปุ่นฝรั่ง
ผมเหรอผมชอบญี่ปุ่นนะ
ญี่ปุ่น
ชอบมากเคซี่ญี่ปุ่นสุด
ตอนที่ผ่านมาเคยเจอญี่ปุ่นยัง
เคยเขาไม่ชอบเราดิ
ไปเจอที่ไหนไปเจอที่ไหน
ตอนอยู่อังกฤษครับเคยไปไป work and travel ครับพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยแล้วก็มีเพื่อนๆที่เป็นคนญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับก็แบบว่าเป็นบ้าชอบเขาอะไร
เออ
แต่ด้วยความที่เราอะอายุเยอะแล้วแต่เราไปบอกเขาอะ
เรายังคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเปล่าตอนนั้นน่ะเขาเลยไม่รู้เปล่า
ก็ จริงๆไม่ต้องคุยกันก็ได้นะ เขาจะโกรธผมปะเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาเป็นคนน่ารักอะแต่แบบ
มีไหมเจอกันแบบไม่ต้องคุยสบตาปั๊บพาไปซ้ำเลยอย่างเงี้ย
มีพี่มีอยู่แล้ว
จริงเหรอยังไงยังไงเขาทำยังไง
เจอหิวโหยอะนะเราก็หันหันไปมองนี่แหละแต่ถ้าเกิดมีใครแบบว่าสบตาหน่อย
ต้องต้องที่เที่ยวไหม
ที่เที่ยวสิครับโหที่เที่ยวนะเคยไม่มีที่เที่ยวไหมไม่มีนะไม่มี
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบที่เที่ยวเที่ยวกลางคืนอย่างเงี้ย
ที่เที่ยวกลางคืนครับหรือจริงๆก็อยากให้เกิดครับเหมือนในหนังโป๊แบบว่าเดินเสียดกันแล้วแบบ
สบตาแล้วผลักเข้าห้องเลย
กินน้ำห้องเราไหม
ชวนไปกินน้ำ
<laughs> ใช่ นะ
ส่วนใหญ่เวลาไปห้องอะชวนชวนยังไง
ชอบชวนไปดูหนัง
ชอบชวนไปดูหนังอ่ะอย่าไปเที่ยวอ่ะชวนไปดูหนังมันก็ไม่มันก็แบบไม่ได้ไหม
อ๋อ กลับด้วยดีบ้านเราไกล
ขับอ๋อขับด้วยดีบ้านเราไกล
ใช่เพราะห้องผมรกมากเหมือนนักศึกษาจีนเลยอะถ้ามาห้องผมอะผมจะชอบแบบ
เราเลยไปห้องเขา
ดีกว่าครับปลอดภัยกว่า
แล้วถ้าเกิดไปถึงเจอห้องเขารกกว่าห้องเรา
เฮ้ยแต่ว่าไปห้องเราดีกว่า
สมมุติว่าถ้าเกิดแบบสวยมากเลยนะเป็นญี่ปุ่นแบบถูกสเปคมากเลยนะแต่พอเราไปถึงห้องเขาอะห้องเขาเป็นประเภทแบบโลกที่เขาชอบเก็บขยะแบบมาเก็บไว้อะ
ครับ โอ้มันก็เสียวดีนะมันก็แปลกดีนะ
เอาเสียวเนี่ย ยังไปต่ออีกเหรอ
ไปต่อพี่คนเรามันต้องท้าทายอะไรใหม่ๆพี่
จริงเหรอ
กินอะไรมันดีสำหรับผมเสมอ <laughs> เดี๋ยว
อังกฤษเนี่ยไปได้ชาติไหนมาบ้าง
โอ้ โหเอเชียทั้งนั้นเลยครับคนกันเองทั้งนั้นเลย
เอเชียนะ คนกันเองทั้งนั้นเลยเพื่อนเรียกว่าเป็นคนเอาเพื่อนเอาฝูง
ก็ไม่ไม่ใช่เป็นเพื่อน ก็ไม่ใช่เพื่อนหรอกครับแต่หมายถึงว่าเป็นเอเชียครับ
เออเอเชียไหนชาติไหนบ้างไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
กบจีนนะครับแล้วก็ลูกครึ่งอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นลูกครึ่งแล้วก็ไทยแลนด์
จีนเวลาจีนจีนเขาแบบจีนเขาร้องไงเวลาเขาเสียวอะไรอย่างเงี้ย เหมือนงิ้วไหมเหมือนงิ้ว
ไม่ไม่เหมือนนิ้วจะเสียวดีนะหมายถึง
อ๋อเหรอ
เขาชอบเอามือผลัก แล้วมัน
แล้วแล้วมีมีประเทศอื่นอีกไหม
ส่วนใหญ่เป็นจีนครับแค่จีนจีนต่างชาติคนจีน
จีนอ๋อส่วนใหญ่เป็นคนจีนจีนเป็นจีนฝั่งไหนครับฮ่องกงไต้หวันจีนแผ่นดินใหญ่
ฮ่องกงมาแล้วจีนจริงๆก็มาแล้วครับไต้หวันก็แล้วมีทูตสัมพันธไมตรีปะเนี่ย
คือเอเชียกลางเนี่ยเราเจริญสัมพันธไมตรีมาหมดแล้ว
ยินดีครับขอเป็น
ตะวันออกแบบเอเชียแบบเอเชียตะวันออกกลางเดี๋ยวญี่ปุ่นชาติเดียว
เหลือญี่ปุ่นชาติเดียว
ที่เขายังไม่ให้วีซ่าเรา
ทำไมถึงไม่ผ่านนะ
วีซ่าเราไม่ผ่านสักทีนึง
แหม เสียใจผมร้องไห้เลยปะไม่ได้ก็ต้องเสียตังค์อะแต่ผมเคยจะไปเสียตังค์แล้วมันมันยากเกินอะ
ไปเสียตังค์แล้วยากคือคือบอกว่าไปญี่ปุ่นแล้วก็เสียตังค์
ใช่ใช่ใช่เพื่อนเป็นตัวยุเลยครับเพื่อนเป็นตัวยุนั่นแหละครับก็ไปกันแต่ว่า
ก็ไปกันแต่ว่า
พอขึ้นไปอะมันไม่ใช่แบบที่เราคิดอะ
พอขึ้นไปอ่ะมันไม่ใช่แบบที่เราคิดอ่ะ เป็นยังไงเป็นยังไง้
โอ คุณแม่เลยอะเราจะ ไม่ดีหรอกนะครับ
ไปไม่ถูกแหล่งอะสิเราไปไม่ถูกแหล่ง
ใช่ไปไม่เป็นใครรู้เดี๋ยวทักมาไอจีผมหน่อยนะบอกผมหน่อยนะ
ใช้เวลานานไหมตอนหนึ่งรอบของเราเนี่ย
ถ้าวันไหนขยันนะนานบางทีก็ไม่เสร็จจนเหนื่อยก็แบบว่าเป็นชั่วโมงเลยอะพี่บางทีมันเหนื่อยแล้วอะหมายถึงเราเหนื่อยเขาเสร็จเราก็ยินดีครับเป็นผู้ให้เราไม่ได้เป็นผู้ให้งานหยาบก็มีครับ
เอาเขาเสร็จแล้วก็โอเค เอออยากก็มีคือเราทำแบบลวกๆสูงสุดกี่รอบ
อืม หลายรอบอยู่ครับกลับมาไทย วันแรกก็ตุบตับทั้งวันน่ะ
คือหมายความว่า กลับมาเจอคนขาประจำเราอดกันมานานเขาเป็นแฟนแล้วอดกันมานาน
ตอนนั้นมีแฟนครับตอนนั้นมีแฟนแฟน ออกกันมาไฟเต็ม
ที่บอกไปอังกฤษนี่ป่ะแล้วกลับมา
ใช่ครับพี่ทำไมดูเป็นคนเร็วจังวะแล้วแฟนรู้ทำไมเนี่ยตายแล้ว
คนนี้ยังอยู่ไหมเนี่ยคนนี้
เลิกกันแล้วครับเราขอโทษเด้อเราไม่ได้ตั้งใจ
เออคือเราอยู่นู่นเราไม่ไหวจริง
มันก็ต้องมีบ้างแหละ
มันต้องมีบ้างแต่เอาละถ้าอันนั้นร่างกายถ้าหัวใจล่ะ
มีแค่เธอคนเดียว
อยู่ญี่ปุ่น
เอา ไอเวรเอ้ยทำไมผมเป็นคนเลวงี้เนี่ยครับ
เอาจริงๆจริงๆกี่รอบกี่รอบสูงสุด
ก็ประมาณ สามสี่รอบอะ โอ้เราสามารถเย็ดกันได้นาน <laughs> หลายๆรอบเลยครับพี่เราไม่ทำมาหากินเราไม่กินข้าวหรือว่า
เอาเห็นบางคนเราคุยวันนึงเขาเจ็ดรอบสิบรอบอะไรอย่างเงี้ย
ก็สู้ครับ
เราเรางานคุณภาพว่างั้นเถอะ
คุณภาพไหมอันนี้ก็ไม่รู้ต้องให้คนโดนเป็นคนตอบ
อยากไปถามแฟนมันจัง ว่าว่าคุณภาพเปล่าอ่าแล้วเคยทำอะไรแปลกๆระหว่างแบบมีอะไรกันไหมแบบทำแบบเปลี่ยนเพื่อแบบเปลี่ยนประสบการณ์ใหม่ๆจริงเหรอ
ชอบตบหน้า เออ
เขาตบเราหรือเราตบเขา
ตบแบบไม่เจ็บอะ
อ่าเขาตบเราหรือตบเขา
เนี่ยตบอย่างเงี้ยผมตบเอง
เหรอเราเป็นแนวแบบว่าเขาเรียก บี ที เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยแบบชอบแบบ
ครับ
ทรมานเครื่องมือโซ่แส้กุญแจมือ
ไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้น
เดี๋ยวจะใช้แบบว่าชอบตบหน้าแล้วก็
บีบคอแบบจับคอไม่ได้ไม่ได้บีบหรอกแต่จับจับคออะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เป็นไง เออชอบแกล้งอะว่า
ไม่น่าแกล้งนะพี่ว่าเขาไม่น่าแกล้งอารมณ์นั้นอะ
แทงลึกอะแทงลึกแทงลึกแทงทีอย่างเงี้ยมันไส้อะมันเคี้ยวมัน
แล้วเราเคยเจอคนที่ทำให้เราร้องขอชีวิตไหม
อ่า มี
จริงเหรอ
ผมเป็นคนยากมากเลยอะเจอที่แรกไม่ให้ด้วยก็ประมาณอีกสองถึงสามครั้งแล้วพอเขาจะ ให้เขาก็ชวนไปดูทีวีที่บ้านครับ
ได้ดูไหมทีวีดูช่อง
ดูอยู่แป๊บเดียวเปิดปุ๊บ
ดูช่องไหนดูช่องไหน
ดูช่องอะไร <laughs> ไม่มีช่องเปิดอยู่แป๊บปุ๊บ ไฟสลัวแล้วก็ไม่มีหรอกทีวีมีแต่เธอแหละ
จับมือปูไต
ไม่มีกับมือครับก็เหมือนแบบข้างๆดูทรงแล้วก็ดื่มๆนิดหน่อยก็แบบล้วงอ่ะผมชอบล้วงถ้าเขาบอกว่าอยากก็แสดงว่าได้
มีครั้งแรกเมื่อไหร่
สิบสี่อะพี่
โอ้ย เร็วไปไหม
ไม่เลวหรอกเราอยากลอง
ห้องน้ำโรงเรียนอะไรอย่างงี้เหรอ
ไม่ครับหมายถึงว่ารุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นพี่สอนวิชา
หมายความเป็นนักศึกษาฝึกสอน
ใช่ครับ ไม่ขนาดนั้นถึงว่าแบบว่ารุ่นพี่อยากกินเราเราก็ยินดีเพื่อนเล่าให้ฟังอ่ะผมก็แบบโหมันเป็นอย่างนั้นเลยมึงเสียวงั้นเลยว่าผมอยากลองว่าทำไงดีเออแบบมันจะไปขอใครก็คงไม่ได้แบบว่า
พี่เขาก็เลยจัดให้
มาเลย
เรียนสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตสปช
นะครับ อืมเสียวเลย
นั่นเป็นครั้งแรกจากอายุสิบสี่จนถึงตอนนี้จะสามสิบนับนิ้วได้ไหมกี่คนละ
ครับ เป็นร้อยอยู่ผมว่าถึงร้อยอยู่
เป็นร้อย
ถึงนะสำหรับผมรู้สึก
เอามันเวลามันนาน
มันนานผมแก่แล้วครับบางที
ปีละเท่าไหร่ปีละตกปีละสิบมันก็ไม่เยอะนะถ้าเป็นร้อยปีละก็สิบกว่าคน
โอ้ยถ้ามีแฟนก็ไม่ค่อยไม่โอ้ยถ้ามีแฟนก็ไม่ค่อยถ้ามีแฟนก็คือมีแค่แฟนคนเดียวเลย
นี่
ตอนนี้ไม่มีครับ
เอาโสดเลยพูดได้เต็มที่
ตอนนี้ก็มาเถอะว่างๆก็นัดเจอกันได้ครับ
เจอได้ที่ไหนเจอได้ที่ไหน
จริงอะผมอะชอบไปเที่ยวที่มันเป็นแบบว่า อ่าดนตรีอะครับชอบฟังร็อกชอบฟัง folk song แล้วผู้หญิงก็ไม่ค่อยไปอะไร
อี ดี เอ็ม ไหม อี ดี เอ็ม
อี ดี เอ็ม ไม่ค่อย
ไม่ค่อยชอบฟังแบบแบนด์
แบรนด์ชอบฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าไปคลับอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าต้องแบบเมามากๆเลยอะครับ
แถวไหนแถวไหน
จริงๆก็ไปทองหล่อนะครับ
แต่จากสำเนียงเราเราบ้านเราน่าจะแบบคนอีสานบ้านเฮาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับหมอลำก็ชอบ
อยู่จังหวัดอะไร
อยู่เลยครับเป็นคนเลยใช่ครับ
อยู่เลย ที่เลยที่เลยไปแล้วเคยได้ไหม
ผมว่าผมน่าจะช้ำแล้วอ่ะเพื่อนผมเอาไปกินหมดแล้ว
คือถ้า ถ้าไปที่เลยเนี่ยเขาจำหน้าเราได้เลยว่าไอ้นี่มาเนี่ย
จำไม่ได้เพราะว่าทำหน้าเยอะเหมือนกันครับ
เอาจำไม่ได้ จำไม่ได้เพราะอะไรใส่หน้ากาก
ทำหน้าเยอะเหมือนกันแต่หมายถึงว่าถ้าไปที่เลยก็ เขาคงเกลียดผมแล้วแหละขอโทษด้วยนะครับไม่ได้ตั้งใจ
นี่
อ้า <laughs> เดี๋ยว
โอเคโอเคเราคุยกันเท่านี้นะเดี๋ยวมาถามประสบการณ์ใหม่
เอ๊ะเสียวกำลังเสียวเลย <laughs> ขอบคุณครับ
อะไรเสียวเลย ขอบคุณครับ
Shine Your Charisma, Kimen Japan.